สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Healthy Friday ครับวันศุกร์สุขภาพดีมาดูแลร่างกายของเราด้วยอาหารการกินและการออกกำลังกายครับเช่นเคยครับวันนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์ซ่า มาได้แล้วครับ
มาแล้วค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
โอ้ยหอบหิ้วอะไรมาเยอะแยะเลยช่วยโอ้ยอย่างนั้นเลย
เอ้ยเหนื่อยเลย <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
ก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย
หนักอยู่ค่ะหนักอยู่
นี่อะไรฮะเนี่ยโอ้โห
สารพัดอาหารทะเลเลย
กุ้งหอยปูปลามาครบถ้วน
<laughs>
อาหารทะเลเหรอวันนี้เรื่องอาหารทะเลครับ
เกี่ยวกับอาหารทะเลคือไอโอดีนนั่นเองไอโอดีนค่ะ
อ๋อถ้าขาดไอโอดีนคอพอก
ใช่แต่จริงๆมันมากกว่านั้นวันนี้เราถึงมาคุยกันว่าเอ๊ะมันมีแค่เพาะคอพอกหรือว่ามันมีประโยชน์อย่างอื่นหรือเปล่า
ใช่ไหมฮะ มากกว่านั้น เหรอฮะ ยังไงมันเกี่ยวกับอะไรอีกนอกจากขาดแล้วจะคอพอกมันเกี่ยวกับอะไรบ้าง
สารไอโอดีนเนี่ยมันเป็นสารอาหารที่เราต้องการในปริมาณน้อยนะคะแต่ว่าจำเป็นมากร่างกายเราผลิตเองไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องบริโภคจากอาหารทะเล
อืม อื ม อ่า
แต่จริงๆแล้วมันก็มีจากที่อื่นด้วย
ครับ
นะคะความสำคัญของเขาก็คือเป็นสารที่สำคัญในการสร้างพลังงานระบบเผาผลาญของร่างกายเรา
อื ม อ๋อเหรอฮะ
นะคะอันนี้พูดถึงของผู้ใหญ่นะ
ครับ
คะเป็นหนึ่งในอยู่ในต่อมไทรอยด์เขาเรียกแต่ว่าเด็กต้องการมากเด็กเล็กเพื่อคนท้องเนี่ยค่ะเป็นสารที่สำคัญในการพัฒนาหัวสมองแล้วก็พวกเซลล์ประสาทต่างๆนั่นเอง
ครับอืม เพื่ออะไรฮะ โอ้ อ๋อเหรอฮะจะฉลาดไม่ฉลาดเก่งไม่เก่ง
ค่ะ
IQ สูงต่ำอะไร
มีสิทธิ์อยู่
ไอโอดีน
ไอโอดีนมีส่วนสำคัญอยู่ค่ะ
สำคัญ งั้นวันนี้จะทำอะไรฮะเห็นมีหม้อนึ่งแล้วก็ทะเลอะไรทางนี้มีปลาทูจะทำอะไรกันแน่ฮะ
ตรงนี้ วันนี้เมนูเราน่ารับประทานมากเลย
รูปแบบไหนฮะ นั่นก็คือ
ห่อหมกใบยอปลาทูสด เริ่มแรกเลยเราก็คือต้องเอาไข่แดงเนี่ยค่ะไข่ไก่
ไข่เนี่ยฮะ
มาตีก่อน
สองฟองตีไข่ก่อนนะฮะ
นะคะของเราเป็น 2 ฟองค่ะ
อ่า
ไข่ไก่เนี่ยปกติสมัยนี้เนี่ยเราสามารถซื้อไข่ไก่ที่เสริมไอโอดีนก็มี
อ๋อเหรอฮะ
นะคะก็ได้อยู่แต่
เขาเสริมตอนไหนไม่รู้นะเสริมไปได้ยังไงนะ
คือ ส่วนมากอยู่ในอาหารของไก่คราวนี้เราก็คนไข่ให้พอแตกให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วเราใส่น้ำพริกแกงเผ็ด
อ่า ครับ พริกแกงอันนี้นะฮะอ่า
ธรรมดาพริกแกงธรรมดานะคะใส่เข้าไปเลย
ฮะ พริกแกง
ก็คนให้เข้ากันนะคะไม่ให้เป็นก้อน
ครับ อืม
นะคะให้เขาแตกนิดหน่อย
เอไอโอดีนเนี่ยนะฮะเมื่อกี้อาจารย์ทราบบอกว่าจำเป็นทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กเด็กเล็กด้วยนะ
เด็กเล็กและคุณแม่ตั้งครรภ์นี้สำคัญมาก
แล้วก็ ว่าที่คุณแม่ที่กำลังท้องอยู่นี้ก็จำเป็น
ใช่ค่ะ คุณแม่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยเขาก็ต้องการไอโอดีนในปริมาณที่เพิ่มมากกว่าคนปกติ
อืม ฮะ
นิดหน่อย
เพื่อให้ลูกในท้อง
เพื่อให้ลูกเอาไปใช้ในการพัฒนาหัวสมองกับระบบประสาทของเขานั่นแหละ
ครับ อื
นะคะนั่นถึงสำคัญว่าคนท้องก็อย่ามองข้ามนะคะไอโอดีนถือว่าเราจะต้องการในปริมาณที่น้อยแบบน้อยมากๆจริงๆแต่มีความสำคัญต่อร่างกายเรามากๆค่ะ
ม ฮะ ทุกวันใช่ไหมฮะควรจะได้รับทุกวัน
ทุกวันเลยค่ะใช่เขาบอกอย่างผู้ใหญ่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ150 ไมโครกรัมต่อืวัน
อ มฮะ
นะคะส่วนคนท้องจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ250ไมโครกรัมต่อวันถ้าคิดง่ายๆก็คือทานอาหารครบ5หมู่
อืม ครับ
ใช่ไหมคะเช่นในอาทิตย์หนึ่งเราทานอาหารจากทะเลประมาณ 2ครั้งหรือเกินอย่างน้อย 2หรืออย่างน้อยเรามีปลา2 ครั้งเนี่ยควรจะได้สารอาหารเช่นไอโอดีนให้ครบ
อ่า อ๋อ ฮะ อือฮึ ก็ได้แล้ว ครับ
นะคะ
เอาล่ะ
อันนี้พอได้แตกละ เราใส่กะทิ
ก็หัวกะทิ
ค่ะธรรมดา
ใส่ลงไปเลยโอ้โห เอ๊ะเนี่ยฮะพอเราเททั้งกะทิลงไปแล้วก็พอเป็นอาหารทะเลคนที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลมันสูงเนี่ยควรจะยังไงดีหรือว่าลดปริมาณกะทิลงไหมยังไงดีอาจารย์
ถ้ากังวลเรื่องไขมันในกะทิกับปริมาณไขมันอิ่มตัวใช่ไหมที่ในกะทิเราก็จะเปลี่ยนเป็นนมสด
ครับ อ่า อ๋
ก็ได้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกัน
อ จริง ก็มีหลายเมนูที่เราสาธิตไปโดยใช้นมสดแทนนะ
มีแล้วใช่ค่ะ
หรือเป็นนมพร่องมันเนยอะไรแบบนี้
ได้เลยได้เลยอยู่เนาะดัดแปลงได้นะคะพอเข้ากันปุ๊บ
ครับ ก็ดูจะเข้ากันดีแล้วใส่อะไรต่อฮะ
ต่อไปเราเป็นปลาทูของเราที่เราขูดเนื้อมาแล้วนะคะ
อ๋อเป็นขูดเนื้อนะเอ๊ะ
เป็นขูด
เห็นมีสองถ้วยอันนึงเป็นชิ้นๆอันนึงเป็นแบบที่ขูดเป็น
อันนั้นเราเพิ่มอรรถรสเดี๋ยวเราใส่ทีหลัง
ละเอียดละเอียด <laughs> เพิ่มอรรถรสนะ
อรรถรสอันนี้เรารอบแรกก่อนเราเน้นปลาทูเยอะเห็นไหมคะ
อ่า ฮะ อ่า
โอเค
ใส่อันนี้ก็คนให้เข้ากันเฉยๆนะฮะ
คนให้เข้ากันค่ะ
โอ้นี่ก็มีเนื้อปลาทูอยู่ในนี้ชัดเจนมากนะครับอาจารย์ซ่าครับการขูดปลาทูนี่มีเทคนิคอะไรแนะนำไหมฮะ
เยอะเพียบเลย ง่ายๆเลยอะค่ะนำปลาทูสดมาแล้วเราก็แล่หั่นครึ่งใช่ไหมคะเราพลิกแล้วเราก็เอาช้อนเนี่ยค่ะขูดสดๆเลยขูดแต่เนื้อนะคะไม่ต้องเอาหนังมาแค่นั้นเอง
ฮะ ครับ อืม อ๋อไม่เอาหนังนะ ก็จะได้เนื้อปลาทูที่จะมาทำห่อหมกนะฮะ
เนื้อเลยล้วนๆค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้พอเข้ากันเราใส่เครื่องปรุงของเราซึ่งเป็นน้ำตาลกับน้ำปลา
น้ำตาลน้ำปลา ต้องพิเศษไหม
น้ำปลาอันนี้ น้ำปลาของเราเป็นน้ำปลาเสริมไอโอดีน
อ๋อซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีขายอยู่นะฮะ
มีขายอยู่เยอะค่ะคนเข้ากันปุ๊บเราใส่เนื้อปลาทูที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้เลย
อ๋อซึ่งก็คืออันนี้นะครับ
ค่ะอันนี้ก็คือทำไมใส่ทั้งขูดใส่ทั้งชิ้นใช่ไหมเหมือนอันนี้ถ้าเราใส่แบบขูดมันจะเข้ากับเนื้อห่อหมก
นั่นน่ะสิครับ อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะแต่อันนี้เราใส่เป็นชิ้นๆเวลาทานเนี่ยมันจะได้น่าทานที่เรามีทั้งรสชาติทั้งกลิ่นที่อยู่ในตัวห่อหมกแล้วเวลากัดเนี่ยยังได้เป็นชิ้นคำๆด้วย
อืม ครับ นี่เราใส่เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่น่าทานเลยนะคะแต่เคล็ดลับคือเวลาเราใส่ตอนนี้ค่ะเบาๆต้องทะนุถนอมเพราะเดี๋ยวปลาเขาจะฉีกจากขาเราไม่น่าทาน
หูย ครับอ๋อเบาๆอ๋อ
คราวนี้คือต้องเบาๆแล้วค่อยๆคนให้เข้ากัน
ครับ เรียบร้อยอะไรต่อฮะ
คราวนี้ตัวห่อหมกเขาเสร็จแล้ว
อ๋อแค่นี้เองนะแต่เขาต้องมีใบอะไรเราใช้ใบอะไรครับวันนี้
แค่นี้เองเลย วันนี้เป็นใบยอ
หน้าตาอย่างนี้นะฮะใบยอ
คืออันนี้เลยค่ะ
ใบอย่างนี้นะครับใบยอใบใหญ่เหมือนกันนะ
ค่ะ ใหญ่อยู่
แล้ว
เราจะทำยังไงดี
ใช่เอามาทำอะไรต่อฮะ
<laughs> ปกติใบยอเวลาเราได้มาปุ๊บก็ล้างให้สะอาด
ครับ
นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาก้านตรงกลางออกเอาแกนออกตรงกลาง
อ๋อ แกนกลางนี้นะฮะตัดทิ้งไป
ค่ะเพราะว่าแข็งนะคะ
อืม
จากนั้นเราก็ไปลวกในน้ำร้อนให้เขานิ่มเฉยๆเราไม่ได้ให้เขาสุกขนาดนั้นนะคะให้เขานิ่มแล้วเราก็ค่อยมาหั่นเป็นเล็กๆเป็นแบบนี้
อ๋อเหรอฮะ ครับ อืม ก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะนี่คือใบยอที่เราลวกไว้แล้ว
ลวกแล้วก็หั่นมาเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ที่เขารองใต้
ใช
ห่อหมกอย่างนั้นนะ
่ใช่ค่ะ
แล้วเห็นมีโหระพาด้วยนี่คือ
อันนี้เป็นทางเลือกบางทีจะถามว่าใบยอหาไม่ได้หรือไม่ชอบใช่ไหมคะ
ฮะ อื ม
เราก็มีทางเลือกเป็นโหระพาก็ได้บางคนก็ใช้กะหล่ำปลี
ครับ แล้วก็ทำกระทงมาเรียบร้อยนะฮะ
ใช่น่ารักน่ารักแค่นั้นเองนะคะ
อ่า ขั้นตอนต่อไป ก็ต้องเอาใบยอหรือโหระพาใส่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เราต้องอย่าลืมนะคะนั่นคือใบยอกับใบโหระพาหรือผักอย่างอื่นรองก้นก่อน
อืม อ่า
นะคะเล็กน้อย ในกระทงของเรา
ครับบางท่านชอบผักเยอะๆก็ใส่ได้เลยนะครับตามชอบใจ
ได้อยู่ค่ะ
ผักพวกนี้มีกลิ่นเฉพาะ
ใช่โหระพาชอบมาก
ก็เช่นเดียวกัน
ค่ะอันนี้เราก็รองก้นเหมือนกัน
นะ
แค่เด็ดใบยังกลิ่นมาเลยอะ
ใช่ไหมหอมมาเลย รองเสร็จแล้วครับ
ลองเสร็จแล้วเราก็พร้อมที่จะเอาตัวสูตรที่เราผสมไว้แล้วเนี่ยห่อหมกผสมเนี่ยมาเทใส่ได้เลยนะคะ
ครับ อ่า
ก็หากระบวยเล็กๆหรือก็เป็นช้อนก็ได้ค่อยๆหยอด
ใช่แล้วก็ตักให้มีชิ้นเนื้อของปลาทูด้วยนะ
ใช่ใช่ให้น่าทาน
อู้อู้เราตักชิ้นใหญ่เกินไป
<laughs> อันแรกก็ยากแล้ว <laughs> สวยอยู่
อ่า เดี๋ยวหยอดเพิ่มนิดนึง
ใช่อันนี้เคล็ดลับนะคะถ้าเรากระทงเล็ก
ว่า
ชิ้นปลาเราก็ต้องเล็กด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาแบบพี่แอนเมื่อกี้ในการที่จะใส่
ครับ <laughs>
เสร็จ
เสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วเรานำไปนึ่งได้เลยนะคะเราก็ตั้งไฟนึ่งกระทะไว้เรียบร้อยโอเค
ได้ฮะ พร้อมนะ
อันก็ใส่ไปเลย
ใส่เลย อ่า
โอเค ขณะที่เรารอเราทำหน้ากะทิได้เลย
ครับ อ๋อใช่ต้องหยอดหน้า
ใช่ไหมตั้งไฟอ่อนมาก
อ่อนมากๆนะฮะอ่า
ๆทำหน้ากะทิก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
ก็ใช้กะทิ
ใช้หัวกะทิแค่นั้นเอง <laughs> ใส่เลยก็ได้ค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องการไฟแรงมากแล้วว่าปริมาณน้อยนะคะคราวนี้เนี่ยแต่
เราใส่เลยไหมฮะ โอ้ แล้วใส่อะไรต่อฮะ
คือเดี๋ยวเราให้เขาวอร์มนิดนึงปุ๊บเนี่ยเราใส่แป้งข้าวโพดนะคะแต่พอเราใส่แป้งข้าวโพดปุ๊บเราเนี่ยคราวนี้แหละต้องคนอย่างรวดเร็วมันจะได้ไม่เป็นก้อนมันเหนียว
อ๋อ อ๋อ ไม่งั้น อ๋อใช่ไม่งั้นก็จะติดเป็นก้อนนะ
จะไม่น่าทาน
พร้อมนะฮะ
เมื่อพร้อมแล้วไปค่ะ
ไป <laughs> เหมือนแข่งเกมอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องคนอย่างรวดเร็ว คนแป๊บเดียวก็ละลายแล้วนะเนี่ย
แต่ว่าใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเราอยากให้เขาเกือบจะเดือด
อ๋อเหรอฮะ
แป้งมันถึงจะสุกแล้วมันถึงจะข้นหน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่าได้ได้
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆสังเกตดูว่าข้นตามที่เราชอบแล้วหรือยัง
ฮะ อาจารย์ทราบครับการขาดไอโอดีนเนี่ยจะมีผลยังไงบ้างนอกจากคอพอก
ถ้าสำหรับแม่ตั้งครรภ์หรือเด็กที่เกิดมาแล้วคุณแม่เนี่ยขาดสารไอโอดีนระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ
ครับ อือฮึ ฮะ ครับ
หรือเด็กเล็กอาจจะได้รับไม่เพียงพอค่ะการพัฒนาสมองเขาอาจจะไม่เต็มที่
อื
นะคะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีปัญหาลิงก์กับไป
ม
IQ หรือความฉลาด
อ๋อ
หรือการพัฒนาความเร็วการเรียนรู้ของเขานั่นเอง
ฮะ มันมีผลอย่างชัดเจนไหมฮะมีงานวิจัยหรือว่าสถิติที่ออกมาบอกว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ห่างทะเลแล้วจะ IQ ต่ำกว่าอะไรอย่างนี้เกี่ยวไหมฮะ
สมัยก่อนเมืองไทยเราเป็นแบบนั้นถ้าพอจะนึกออกนะคะคนที่อยู่ต่างจังหวัดสมัยก่อนยังไม่มีเกลือที่เสริมไอโอดีนยังไม่มีน้ำปลาที่เสริมไอโอดีน
อ๋อเหรอ อืม ครับ ฮะเกลือก็ใช้เกลือสินเธาว์อย่างเงี้ยนะไม่ใช่เกลือสมุทรอะไรเงี้ยซึ่งไอโอดีนน้อยกว่า
ใช่ใช่ค่ะ ก็จะไอโอดีนน้อยเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเราจะเห็นแต่ผู้ใหญ่ที่เป็นคอพอก
อืมฮะ
ถูกไหมคะแต่เมื่อไปดูผลวิจัยแล้วเนี่ยเราเห็นเลยว่าเด็กในบริเวณนั้นๆเนี่ยมี
ฮะ อืม
IQ ต่ำกว่าเด็กในบริเวณที่เขาได้รับสารไอโอดีนเพียงพอ
อ๋อ โดยเฉลี่ยจะเป็นอย่างนั้นอื
โดยเฉลี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่าไอโอดีนมีความสำคัญในการพัฒนาสมอง
ม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ขาดดีที่สุดแต่ไม่ใช่ว่าบอกว่ายิ่งกินเยอะยิ่งพัฒนาสมองยิ่งฉลาดนะไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ
อืม เออเกี่ยวไหมฮะเพราะฉะนั้นกินเยอะๆเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเกี่ยวไหมฮะ
คือต้องการเพียงพอสำคัญที่สุด
อืม ฮะ หูยคนมากเลยครับอาจารย์ซ่า
อันนี้คนจริงแล้ว
ได้แล้วนะฮะ
อันนี้ได้แล้วค่ะดังนั้นเราก็ปิดไฟ
อ่า ปิดไฟนะ
นะคะเราก็ค่อยๆหยอดหน้าเขาได้เลยถ้าสังเกตเนี่ยอันนี้มันเริ่มสุกนิดนึงแล้วข้างบนเขาเริ่มแข็งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ฮะ ก็จะสุกไปพร้อมกันใช่ไหมฮะ อ๋อ
เราเทไปเนี่ยเขาก็จะไม่ไหล
อ่า อืมเข้มข้นเข้มข้น
พอใจนะคะ
<coughs> พอแล้วครับ
ต่อไปเราก็ปิดฝาเหมือนเดิมให้เขานึ่งต่อไปจนกว่าจะสุกค่ะ
นึ่งต่อ เมื่อกี้พูดถึงภาวะการขาดไอโอดีนสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ถ้าไอโอดีนน้อยไปได้ไม่พอนี่จะเกิดอะไรขึ้นได้ฮะ
ค่ะ ก็ถ้าขาดแบบมากๆเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการแท้งบุตร
อืม อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
แท้งนะคะ
อ๋อ
หรือเด็กที่เกิดมาอาจจะพิการทางสมอง
ครับ อืม
ก็มีเป็นไปได้อยู่
เด็กที่คลอดมาแล้วเนี่ยเมื่อสมบูรณ์แต่ว่าพอคลอดมาก็ยังต้องได้รับไอโอดีนในช่วงแรกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ช่วงแรกนะคะ
กี่ปีที่สำคัญที่สุดนะฮะ
ช่วงเด็กก็คือตั้งแต่เกิดจนถึง 3-4 ขวบเลยทีเดียวนะคะช่วงที่ยิ่งสมองในการทำงานของสมองเนี่ยพัฒนาอย่างรวดเร็วเนี่ย
อ๋อ ครับ อืม
ไอโอดีนก็ยังสำคัญ
ครับ
นะคะแต่ลืมว่าช่วงแรกเนี่ยเขาเกิดมาเขาได้ไอโอดีนจากน้ำนมแม่เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่ให้นมบุตร
อ๋อ ที่ให้นมฮะ
ความต้องการไอโอดีนก็จะสูงเท่ากับคนตั้งครรภ์
อืมโอ้โฮงั้นต่อเนื่องเลยสิครับตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์อยู่คลอดมาแล้วให้นมลูกก็ยังต้องได้รับไอโอดีนเพิ่มขึ้นกว่าผู้ใหญ่
เหมือนกัน ใช่ ใช่ใช่เพิ่มขึ้นกับคนปกติใช่ค่ะ
ครับอย่างที่เราทำห่อหมกเนี่ยเป็นปลาทูไอโอดีนอยู่ในปลาทู
ค่ะ
แล้วยังมีอยู่ในอะไรอื่นอีกบ้างครับ
ส่วนมากก็คืออยู่ในอาหารทะเลใช่ไหมคะที่ซ่าถือมาวันนี้ในถาดเนี่ยในกระจัด
ฮะ อากุ้งหอยปูปลานี่นะ
ใช่ค่ะซึ่งมันก็มีอยู่ในปริมาณที่อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยแต่หลักๆคือถ้าเป็นอาหารทะเลก็จะมีไอโอดีนค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าคนที่แบบเฮ้ยไม่ชอบทานอาหารทะเลหรือแพ้อาหารทะเลหรือเป็นมังสวิรัติอย่างเงี้ย
เออ ครับ
มีอย่างอื่นไหมที่ทานได้แต่มีไอโอดีนใช่ไหมคะ
มีไหมครับ
ก็คือสาหร่ายนะถ้าสาหร่ายทะเลอย่าลืมใช่ไหมเขาก็อยู่ในทะเลใช่ไหมคะเขาก็จะมีไอโอดีน
อ๋อ อ๋อใช่ๆครับ
นอกจากอาหารทะเลแล้วบางทีนมก็มีไอโอดีนนะคะไข่ไก่ก็มีไอโอดีนตามคำแนะนำเพื่อสุขภาพที่ดีเนี่ยเขาก็จะแนะนำอยู่แล้วว่าให้บริโภคปลาอย่างน้อยอาทิตย์ละ2ครั้ง
อืม ครับ ครับ อืม ครับอาทิตย์ละ2ครั้ง
ใช่ไหมคะ อย่างน้อยอาทิตย์ละ2 ครั้งเพราะฉะนั้นถ้าเราทานอันนั้นแล้วปลาแล้ว
ครับ อืม
บวกกับอาหารอย่างอื่นครบ5หมู่
ครับ
ทราบว่ายังไงก็น่าจะได้ไอโอดีนในปริมาณที่เพียงพอ
ครับ
ร่วมด้วยกับการใช้เกลือหรือน้ำปลาหรือซีอิ๊วที่เสริมไอโอดีนเข้าไปอีกอันนี้เราก็เพื่อความแน่ใจอะค่ะก็จะได้เพิ่มขึ้นตามที่ควรจะได้รับ
อืม อา ครับ อืมเป็นไงบ้างครับอาจารย์ซ่า
โอ้
อื
น่าทานมาก
ม
ไม่แน่ใจว่าสุกหรือไม่สุกนะคะก็เอาอะไรจิ้มก็ได้จะเป็นส้อมหรือไม้จิ้มดูว่าเวลาเราดึงออกมาแล้วเนี่ยมันมีอะไรติดปลายหรือเปล่านะคะถ้าไม่ติดอันนี้ไม่โอเคเราติดแต่กะทิ
<chuckles> มีแต่กะทิติดมา พร้อมนะฮะ
<laughs> ก็ถือว่าสุกนะคะคราวนี้เราก็ปรุงหน้าให้ดูน่ารับประทานซึ่งส่วนมากก็จะเป็นใบมะกรูดหั่นฝอย
สุดท้าย ครับ อา
นะคะแล้วก็พริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าหั่น
ครับ
หยอดเสร็จปุ๊บเราก็ปิดฝารอสักวีบหนึ่ง
อา
นะคะให้ผักเขานิดนึงองค์ความร้อน
ครับ
ถือว่าเสร็จแค่นั้นเอง
อืม เอาล่ะ
น่าจะได้แล้ว
เพราะเราอยากจะชิมแล้วไม่ใช่อะไร
มันใจร้อนค่ะ
ถูกต้องโอ้ออกมา
<laughs> โอ้ยน่าทานเลย
ดูดีทีเดียว
อืมน่าทานมากข้าวค่ะข้าวอยู่ไหนคะ
ข้าวมาแล้วครับ
อ้อไปเอ
โอ้โห ข้าวมาเยอะมากเลยฮะ
อันนี้แบ่งกันสองคนอันนี้เราแบ่งกัน
ในที่สุดห่อหมก อะไรนะปลาทูใบยอ
ใบยอปลาทูสด
ปลาทูสดก็สำเร็จแล้วนะ
<laughs> ค่ะ
คือบางท่านอาจจะบอกทำห่อหมกเนี่ยมันทำยากแต่พอดูจากวิธีการที่เราทำนี่ง่ายมากนะฮะ
อืม จริงๆง่ายและเร็วด้วย
แถมเรายังเลือกวัตถุดิบที่จะใส่ลงไปว่าจะเป็นปลาอะไรหรือว่าจะมีอะไรบวกเค็มมากเผ็ดน้อยอะไรแล้วแต่เลือกได้เลย
ค่ะ ใช่ ผักเราก็ยังเปลี่ยนได้อย่าลืมนะตรงฐานเขา
ครับเพราะฉะนั้นก็มาทำเองก็ได้อาหารที่ดีต่อสุขภาพของเราอันนี้เป็นเราเน้นไอโอดีนแต่จะอร่อยไหมนี่ต้องชิมนะครับจันซ่าเชิญฮะ
ค่ะ ใช่ แน่นอนค่ะไม่รอเลยค่ะ
ผมจองอันนี้นะนี่หอมทั้งพริกแกงทั้งกะทิ
อืม เนียนอร่อยค่ะ
เราเคี้ยวไปเจอเนื้อปลาทู
หอม
อร่อยมาก
อร่อยเลยค่ะ
เมนูเดียวเนี่ยมันยังไม่พอนะครับอาจารย์ซ่า
ไม่เคยพอแน่นอนเสมอค่ะ
<laughs> ครับช่วงหน้าก็จะเป็นเมนูที่มีรสจัดขึ้นมาอีกนิดนึงคนไทยน่าจะชอบเพราะเป็นยำเอ๊ะแต่เป็นยำอะไรนะยำทะเลยำปลาหมึกยำกุ้งสดไหมหรือยำอะไรครับอาจารย์
ค่ะ ใช่ ไปเรื่อยเลยยำสาหร่าย
<laughs> ยำสาหร่าย
ค่ะ
อ๋อสาหร่ายทะเลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นพืชใช่ไหมแต่มีไอโอดีนสูง
อ๋อ แต่จะมายำแบบไหนถึงอร่อยช่วงหน้ามาติดตามกันครับ
ค่ะ
ชิมต่อฮะ กลับมาดูแลสุขภาพกันต่อกับ Healthy Friday นะครับเมนูที่2ของวันนี้ยำไข่กุ้ง
ไม่ใช่
ยำไทย
ยำไทยสาหร่ายไข่กุ้ง
ยำไทยสาหร่ายไข่กุ้งพอบอกเป็นมีสาหร่ายกับไข่กุ้งจะนึกไปถึงญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะแต่เราจะยำแบบไทยนะครับ
ค่ะ ประมาณนั้นประมาณนั้น ใช่ค่ะรสจัดนิดหนึ่ง
ซึ่งแน่นอนเครื่องปรุงก็จะต้องเป็นเครื่องยำแบบไทยที่มีรสแซ่บแน่
ค่ะ เผ็ด
สามรสครบนะ
แน่นอน
ครับ แล้วไอโอดีนอยู่ในตรงไหน บ้างฮะ
ไอโอดีนวันนี้พระเอกของเราเมนูนี้เนี่ยคือตรงสาหร่ายวากาเมะที่เรามาเป็นพระเอกของเราตัวหลักนะคะแต่เราก็มีกุ้งด้วยเป็นกุ้งกุลาดำนะคะซึ่งก็มีไอโอดีนเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นอาหารทะเล
ครับ อืม ครับ ครับ ลงมือเลยไหมฮะ
ง่ายเลยได้เลยค่ะ
ขั้นแรกก็ต้องทำน้ำยำสิเนาะ
เจ้าว่าเราลวกกุ้งกับลวกสาหร่ายก่อนดีกว่าจะได้สะเด็ดน้ำรอ
อ๋อได้ รอเรานะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับกุ้งก่อนนะครับเราเป็นกุ้งสดมา
ค่ะ กุ้งสดกุ้งกุลาดำธรรมดานะคะเราต้มน้ำไว้แล้ว
ครับ เรียงมาสวยงามเอาลงไปเลยนะฮะ
ค่ะ ลงได้เลยค่ะ
กุ้งนี่ก็ปอกเปลือกนะครับเอาหัวออก
ค่ะ แล้วก็ผ่าหลัง
เอาเส้นดำๆนั้นออก
เอาเรสดำออก
นะฮะ
แล้วเหลือหางเอาไว้ด้วยเพื่อความน่าทานนะคะ
ครับ กุ้งเราสุกเรียบร้อยครับรอ
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ลวกสาหร่ายของเรานะคะวากาเมะสด
ฮะ เป็นสาหร่ายสดนะครับ
สาหร่ายสดค่ะอันนี้ก็แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวนะครับหนูขึ้นเลยนะ
ค่ะ
สาหร่ายนี้มีขายทั่วไปไหมครับซันซ่า
มีซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอะค่ะ
เดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายแล้วนะฮะ
ง่ายถ้าไม่แน่ใจก็อาจจะมีแผนกญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะไปดูตรงโซนอาหารญี่ปุ่นก็จะมีขาย
เราได้สาหร่ายเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปทำน้ำยำ
ใช่ง่ายๆเลยก็มีมะนาว
ครับ แน่นอน
พริกน้ำปลาอาจจะเสริมไอโอดีนนะคะแล้วก็น้ำตาลทราย
ฮะเนื่องจากเราใช้รสชาติแบบคนไทยพริกเราก็
ค่ะ
จัดเต็มไปเลยนะฮะ
เต็มที่
ตะไคร้หั่นฝอย
ค่ะใส่ได้เลยแล้วก็หอมแดง
หอมแดง
ค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับหั่นฝอย
จากนั้นคนให้เข้ากันก่อน
แค่คนก็หอมแล้วอาจารย์ซ่า
น้ำลายเริ่มสอ
<laughs> ใช่
พอเห็นพริกได้กลิ่นมะนาวปุ๊บ
คนให้น้ำตาลละลายนิดนึงนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะแค่นั้นเองจากนั้นเราก็นำกุ้งที่เราลวกแล้วกับสาหร่ายมารวมกันได้เลย เคล็ดลับก็คือเวลาเราลวกสาหร่ายแล้วใช่ไหมพยายามสลัดน้ำออกให้มันเยอะๆไม่งั้นพอเราไปรวมกับน้ำยำที่เราทำแล้วมันอาจจะทำให้เขาจืดได้
จืดไป
ค่ะ นี่เราก็ใส่กุ้งเลย
ครับ เข้ากันเรียบร้อยครับอาจารย์ซ่า
น่าทานเลยคราวนี้เราจะเพิ่มสีสันให้น่ารับประทานมากขึ้นกว่าเดิม
โอ้โห จะเอาเขียวแดงหรือส้มฮะสีอะไรดีฮะ
เราเริ่มจากถั่วก่อนก็ได้ค่ะ
ถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ดีกว่านะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ต้อง
มะเขือเทศอันนี้มะเขือเทศราชินีหรือมะเขือเทศเชอร์รี่สีแดงมีไลโคปีนสูง
คลุก มะเขือเทศ ก็แทบจะไม่ต้องหั่นอะไร
ไม่ต้องแล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ
ต้นหอมซอยนะฮะ
อันนี้แน่นอนยำเนาะเราก็ต้องมีเครื่องหอมๆสมุนไพรเยอะ
ใช่ นี่คือจุดเด่นของอาหารไทยนะครับมีพืชผักที่มีกลิ่นเนี่ยแล้วหอมมากมันช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารแล้วก็ทำให้เราอยากจะรับประทานมันมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะสมุนไพรเยอะเนี่ยมันทำให้เราปรุงรสได้น้อยลง
นะ ครับ
เราก็จะลดการใช้น้ำตาลแล้วก็เกลือพวกโซเดียมไปด้วย
ครับเอาล่ะพร้อม
เสิร์ฟ
น่ากินมาก
สีสวยมาก ยังค่ะและยังไม่พอ
อ้าวยังไม่เสร็จเหรอครับ
ยังไม่เสร็จค่ะ
อ๋อแล้วเหลืออีก2อย่างนะฮะ
ใช่เรามีไข่กุ้งด้วย
เรายำไทยสาหร่ายไข่กุ้งนี่
ใช่ค่ะตามชื่อ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีไข่กุ้งโรย
โรยหน้าด้วยไข่กุ้งข้างบนนะคะให้ดูน่ารับประทานอันนี้ก็หาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปในโซนอาหารญี่ปุ่นก็จะมีขายเหมือนกัน
ครับ ใช่
ตกแต่งด้วยเหมือนกัน
เราใช้
มิ้นท์สะระแหน่ <laughs>
<laughs> เสร็จแล้วครับ
น่าทานมาก มีตั้งหลายสีไอโอดีนสูง
ฮะ เชิญชิมเลยครับอาจารย์ซ่า
เย
ว่ารส้ชาติยำของเราเป็นไงบ้าง
ดูน่าทานมากหอม กรุบกรุบ
ใช่
เผ็ดแซ่บ หอมตะไคร้
เนื้อสาหร่ายกรุบๆหน่อยๆนะ
อร่อยค่ะ
แต่กลิ่นก็เป็นกลิ่นเฉพาะ
กลิ่นไทยมาก ใครที่ชอบแซ่บๆหรือยำนะคะถูกใจแน่นอน
ฮะเห็นไหมครับว่าอาหารที่มีไอโอดีนเนี่ยไม่ใช่แค่อาหารทะเลเท่านั้นหรือบางคนอาจจะนึกถึงแค่เกลือสมุทรที่มีไอโอดีนจริงๆแล้วหลากหลายแล้วก็ทำอาหารได้หลายเมนูมากดูแลร่างกายให้ดีนะครับด้วยอาหารการกินแบบนี้เดี๋ยวเราก็ยังชิมปิดท้ายแต่คุณผู้ชมเดี๋ยวจะต้องไปออกกำลังกายกันต่อนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ แน่นอน
วันนี้จะเป็นท่าไหนออกกำลังกายแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามนะครับวันนี้อาจารย์ซ่าและผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญฮะ
ผ้าขาวม้าเนี่ยสงสัยครับว่าสามารถออกกำลังกายได้จริงเหรอครับ
โอ้ยได้สิเนี่ยผักกะม้าเนี่ย
จริงเปล่า
จริง
ขอโทษครับอาจารย์ต้นครับมีพวกน้ำมันซิงเกอร์ไหมครับหยอดทางอะไหล่ตรงนี้เลยครับเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ย
กอบแก๊บ
นี่เป็นปัญหาภายในป่ะคะถ้าอย่างนั้นต้องหาหมอไหม
โอ้ปัญหาภายในต้องไปหาตรวจภายในเลยค่ะหนุ่มขา